สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 284 นะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาให้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นรายการละ 300 บาทนะคะ รายการละ 300 บาทนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปก็เป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่7นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่12นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 21 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 22 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 23 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 24 นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 25 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 28 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 31 นะคะ ว่าไง เออ อ่า ทำไมได้หนูไม่รับเขาไปก่อนแล้วก็ไปรับปลาร้าละ ไม่ใช่หนูไปนู่นก่อนแล้วก็ ฮะ เออ ก็ต้องอ้อมไปอีกเนาะ เออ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 โอเคโอเคแค่นี้แหละ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปรายการที่34นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่โอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ให้ฟรีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 284 จ้า